ขนลำมันมาส่ง ห้าวนี่กับห้าวนั่น
โอ้ ปานนี้ว่ามาลงสองคน มาอีกแล้วมึง
<laughs>
เร็วบ่ได้ดอกพระองค์เอ้ย 4 ต่อ 1 เอาเบิ่ง ตั้งไว้โลด
ต้องถมบ่คะ ถมอยู่บ่ บ่ถมก็ได้บ่
บ่ถมก็ได้ดอก
หดน้ำบ่
บ่ บ่ อย่าไปหดมันเด้
บ่
แตกหน่อมาปลูกบ่เกิดเพราะต้นเลย
<laughs> เอาไว้จั่งซี้ซื่อเนาะ
โอ้ย พระองค์เอ้ย
<laughs>
ห้าขวงเอ้ย
ลำอันมัดละจักลำนี่ค่ะ 10 บ่ เท่าไหร่
จัก ข้อยโลดมัดใส่โลด
บ่
บ่ได้นับ ว่าเอาเป็นไรมันตัดให้เพิ่นโลด
สิได้อยู่ดอกเนาะ แค่วาง 5 ไร่เท่านั้นบ่ค่ะนี่
5 ไร่ 6 ไร่ ก็บ่จักนี่ล่ะ
ก็สิได้อีดอก ลำมันบ่ได้เสียเนาะ ลำมันใหม่ๆอยู่ คันว่าจักหน่อยก็ปลูก เมษา เมษา
ปลูกไปโลด
มีนาก็เดือนนี้ตั๊ว
เดือนนี้ซั่นบ่
เดือนหน้า
เดือนนี้กุมภาเด้
เดือนหน้า
มันไปปลายเดือนมีนา ปลายเดือนมีนา
พอดีบ่
เร่งเถอะวะ
ยิงตัวมันก็เครื่องอยู่
โอ้ย เด็กทีเดียวนะพระองค์
เดี๋ยวก็เทียบเดี๋ยวก็
อึ้งมาอีก โอ้
เอาลงมาตั้งแต่มาไว้ทางแล้วนะ เอาลงมาไหนแล้วครับ ท่านผู้เดียวมัน แล้วไว้นี่บ่
โอ้ย แล้วแต่กูนอนนี่ก็ได้
บ่อึดดอกหม่องนอน
เออ
น้ำงัวนี่บ่
โอ้ย
มาใกล้ยางงัวหรอวะ
เอ้ย กูแล้วแต่แล้วกูนอน
แต่ว่าอย่าเฮ็ดหยังงัวข่อยเด้อ ยามมันขึ้นน่ะนะ
น้ำตาตกอะไรเลย หัวหัวหัว ลองเบิ้งเจ้าเอาเบิ้ง เอ้ยบ้าเทระสิบโลด
เอาเลย
มันล่ำบ่อยได้พระองค์
เอาไปบอกไปบอก
โอ้ย
<laughs>
มันคือสิจวดแท้ สี่ต่อหนึ่งผลเด้อ
เอาไปเลย
ล่มล่ม
หยุดหยุด เอาละทำนี่มันแย่กันคักหลาย
โอ้มันเขียนมาสั่ง
พ่อพ่อพ่อ
บัดนี้มันสิมาทางผีเด้บัด ไปปอกขามาพี่
ผลมันหัวมันแน่นอยู่ดอก
มาอยู่ด้วยนี่ ก็เลี้ยงสองฟังดู
เอาพี่ พี่
เอาใส่นี่ก่อน
ใส่ใส่
นี่แหละ นี่ทำกัน
นี่บ่ มันสิบ่หนาโพดบ่
ใส่นี่บ่ใส่นี่ก็ใส่
หนาโพดเด้
เอามาฟังนี่มาสั่ง
<laughs>
เอาเบิดดอก มาทางเลี้ยงมัน
รถนึงได้ซ้ำนี่ สองรถสิได้ซ้ำใด
มาหอดผีพอดี <laughs> สิได้พิงไว้น้ำหัวแล้วค่ะบัดนี้
รถเครื่องรถเครื่อง สองรถ ได้อยู่บ่สองรถ ก็จังเอาขึ้นน้อยเดียวเนี่ยเนาะ อุ้ยได้สี่เที่ยวยังพอได้10ไร่ ลูกก็อย่าเล่งกูได้
นี่นาน
โอ้ย
โอ้โหว่าเอามันซ้ำสิลบไปก็
รถเป่ามันก็ห่อไปรถที่
หอไปห้องกากาเด้อ
เฮ้ยกูสินั่งข้างหน้านำดอก เป็นตะเอียนครับวะ
คือสิบ่ คือสิบ่เสาคือสิม่วนขนาดเนาะ
เอาไปทางนี้ได้บ่
ได้
ได้ค่ะไว้ทั้งสองทาง
น้ำมันน่ะ
ค่ะ เขาว่าให้ไปทั้งสองทางหั่นล่ะ
ไปใช้กระมวลนะแต่บึ้น
เฮ็ดกาเจ้าของเนาะ
จักเดียวข่อยก็ว่ามันใหญ่มันเลี้ยวเลี้ยวนี่ล่ะ ครับมันนี่ของกอกันมันด่วนด่วนว่ามันเลี่ยงบ่ โอ้
เดิน
โอ้มันคำน่ะล่ะสู
ไม่กี่ได้เมื่อ
เอ้ยเท่าไรก็ทางมันเฮือนบ่แล่นหนี
อันนี้รถกับบ่มีไฟ
เออตัวนั้นแม่น
สิมามื้อนี้บ่หรือสิมามื้ออื่นย่านมื้ออื่นแล้วนั่นนี่เนาะ
อื่น ก็ที่แล้ว
เบิดซิดบ่มื้อนี้
โอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนจีนมันกาเรียนมาเที่ยวเดียว เพิ่นนอนเพิ่นไห้ตัว พ่อ
มึงเอาง่ายจะกินอยู่ถึง
เอาคุณเอาคุณ
ง่ายจะกินถึง
มาฟังเก้านี่ฟังป้า
เอามาฟังนี่นะ
ลำสันลำยาวเนาะ ของเราควายนั่นเบิด ควายเหยียบ
ยอมหมดเนี่ย นอนลำสันก็ไม่ครับ เห็นใจกูนี่กูคนกวนคนเกี่ยว อุ้ย เฮ็ดมันใหญ่ก็บ่เปลืองเสือกเพิ่น เบิดแล้วบ่
เฮ้ยยังเหลือเขาจะได้ครึ่ง
ยังก็ได้ครึ่งหนึ่ง
เอาง่ายๆไปหนาว
อ่ะเลี้ยงยาวไว้ได้ป่ะ เบิดละสิเบิดละ โอ้เบิดดอก
คนน่ะสิเบิดล่ะ
พอดีเมื่อฮอดเฮียนทุ่มหนึ่ง
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้เลย เรื่องหลังสิงเขาลงให้เพิ่นได้เพิ่นค้อนใส่หัวได้
กำลังหาใหม่
เออ
แม่มือก็ได้มาให้เขาก่อน
แล้วก็ลงมือบ่
คืออยู่
ทำอื่นแล้วแถมละว่า น้ำมันข่อยบ่ได้ซ้ำนี่ได้เครื่องรถบ่ได้ละว่าเฮ็ดจังได๋
เป็นตะปักมือ
มันนอนมันมาบ่เกินสองเที่ยวเบิด เบิดแล้วบ่ เจียว มัดน้อยแน่นใน
กลางได้เครื่องไร่หนึ่งได้นี่
โอ้ ปลูกเบิดนี่บ่เครื่องไร่ โอ้
บ่ต้องซับวางหรอก
ปีหน้านี่จ้างข่อยมาถอนเด้อบาด
<laughs>
ลำมันหัวมันบ่ให้เว้าไปจิ้มโลด ได้เงินหลายแล้วเจ้า คันปลูกเบิดนี่เครื่องไร่
ตอนข่อยขายตอนนั้นมัน 2 บาท 50
โอ้ ฝนตกแน่ก็เริ่มลงแล้วบาด
แม่น ตกคักกะดอกวังหันนี่เนาะ
เออ ปลูกก็พอดีเหมาะ
สู่เขาไปขอสู่เขา
สู่เขา สู่เขาหน้าห้ำแล้ง
ก็ย้อนข่อยเลี้ยงผู้เดียวเนาะ เจ้ารถสี่คน
มัดลำมันงามเนาะ